อยากทราบที่ไหนที่นี่ที่ไหนใช่ไหมคะ
ไปหน่อยเร็ว
ที่นี่นะคะ
ผมเอง มีฉายาในวงการ อย่างเป็นทางการ พจน์บางระจันนะฮะ สามร้อย พจน์ท่าพระจันทร์นะครับนะออฟฟิศอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะก็ เปิดรับเช่าพระรับซื้อวัตถุโบราณนะฮะแล้วก็กระเพาะปลานะฮะ
เหรียญพ่อฟ้า
วันนี้ได้มาถุงนึงนะฮะไหนโชว์กระเพาะปลาหน่อยดิ โชว์กระเพาะปลาถุงนี่ นี่
อ๋อ
วันนี้วันนี้ได้ซื้อกระเพาะปลานะฮะหนึ่งถุงนะฮะเดี๋ยวไปแกะให้ดูนะฮะเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์
จาก อ๋อ จาก เอส แอนด์พี
ถุงนี้สี่แสนฮะ นะฮะ นะครับ
โอ้โห
นะ นี่เฮ้ยมึงหยิบถุงผิดเอาแล้วนี่นี่นี่ก็รับซื้อป่ะเนี่ยนี่นี่นี่รับซื้อกระเพาะปลานะครับ รับซื้อวัตถุโบราณนะครับ เครื่องกระเบื้องลายครามนะครับเครื่องเงินนะครับนะแล้วก็ ขาดไม่ได้คือพระเครื่องนะครับยอดนิยมทุกประเภทนะครับนะครับนะ
วัด
ออฟฟิศตั้งอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับนะเปิดเป็นทางการนะครับมาประมาณ นะฮะรวมๆยี่สิบปีแล้วนะครับนะฮะก็ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับนะแล้วก็ผมเองใครอยาก ก็อาทิตย์จันทร์พุธผมอยู่ประจำดูแลลูกค้านะครับเนาะแต่ส่วนวันอื่นๆก็มีทีมงานนะครับออฟฟิศปิดวันเสาร์หนึ่งวันนะครับสำหรับพี่ๆนะฮะ นะฮะ สวัสดีพี่พจน์บางระจันนะฮะห้าห้าห้า สวัสดีครับสวัสดีครับ นะ ใครอยู่ไกลนะครับก็ส่งไปรษณีย์มาได้นะฮะไปที่บ้านฟ้าก็ได้มีรายละเอียดให้ไว้นะครับใครอยู่ใกล้นะครับเดินทางเข้ามาได้เลยนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนะใครไม่สะดวกเดินทางจริงก็ส่งบ้านเขียวได้นี่ ไอ ดี อยู่นี่นะครับเนาะ เบอร์โทรศูนย์ หก สอง หก หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ สาม สอง สาม ห้า ถึง หกนะครับนะ ยินดี ดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับเนาะยินดีให้บริการนะครับ